ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ดูทลอดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีกันย์ประจำวันที่16ตุลาคมไปจนถึงวันที่31ตุลาคมพุทธศักราช2565ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งคอนเทนต์นี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเอาวิชาโหราศาสตร์ที่ดวงดาวเดินจริงเป็นการบอกเหตุว่านะครับดาวไหนไปอยู่ในภพไหนเกิดเรื่องอะไรยังไงเราก็ว่ากันไปตามดวงดาวนะแต่เราจะเสริมนะครับด้วยวิชาไพ่เทพฮินดูเอามาขยายว่าสิ่งไหนดีทำยังไงให้ดียิ่งยิ่งขึ้นและสิ่งไหนเสียเราทำยังไงให้หนักกลายเป็นเบาเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับแน่นอนนะครับชาวราศีกันก่อนหน้านั้นก็สาหัสพอสมควรเพราะว่าดาวหลายๆดวงนะครับไปอยู่ในภพวินาศกันค่อนข้างจะเยอะนะครับในราศีสิงห์ไม่เป็นไร นะครับตอนนี้นะครับในช่วงของเดือนนี้ตั้งแต่วันที่3ไปจนถึงวันที่22เนี่ยเราอยู่ในราศีกันนะไอ้ตรงนี้เราเข้มแข็งแล้วนะเราจะทำอะไรยังไงเนี่ยเริ่มจะดีงามหลายๆอย่างโอกาสต่างๆเข้ามามากมายนะเหตุผลก็เพราะว่าดาวพระพุธเองเนี่ยท่านไม่ได้เป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกันตนุอย่างเดียวนะยังเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีเมถุนที่เราเรียกว่ากัมมะแน่นอนนะครับเดือนที่แล้วไม่ดีนะครับเดือนนี้เริ่มดีแล้วนะครับเอาล่ะดาวเจ้าเรือนกัมมะเนี่ยที่มาทับลัคนาก็จะส่งผลให้ชาวราศีกันโอกาสหรือวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะดีนะครับค่อนข้างที่จะมั่นคงขึ้นเหตุผลเพราะดาวพระพุธเองได้ตำแหน่งเกษตรที่แปลว่าความมั่นคงและยังพ่วงอีกหนึ่งตำแหน่งก็คือตำแหน่งมหาอุดนะครับนี่คือกรณีของความแข็งแข็งของดวงดาวแล้วยังได้เกณฑ์ นะครับพิเศษของชาวนระนะครับเกณฑ์ก็คือเกณฑ์ที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปคนนะมีดาวพระพุธกุมลัคนาได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์อีกนะก็ต้องบอกว่านะครับทั้งการงานทั้งโอกาสทั้งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับส่งผลให้ชาวราศีกันเนี่ยนะครับดีงามกว่าเดือนก่อนๆที่ผ่านมานะครับมากมายเลยนะก็ต้องอยู่ที่ว่าตัวของเราเองเนี่ยมีศักยภาพด้านไหนก็ส่งเสริมพัฒนาไปด้านนั้นก็จะส่งผลให้เจริญก้าวหน้านะครับหลังจากนั้นนะในวันที่23นะครับตัวของเราเองก็จะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของรายได้การเงินการทองกระแสเงินสดดาวเจ้าเรือนการงานก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะก็เป็นช่วงที่เราเองเนี่ยหาเงินง่ายหาเงินคล่องนะหรือวิ่งเข้าไปทำงานนะครับเพื่อให้เกิดเงินเกิดทองมากกว่าเดิมนะบางคนเนี่ยก็ทำงาน เป็นข้าราชการนะครับก็จะมี ในลักษณะที่ว่างานเยอะงานมากนะครับหรือมีโอกาสมากในลักษณะต่างๆที่ทำให้เราเองเนี่ยอาจจะมีจ็อบพิเศษในลักษณะต่างๆนะครับทำให้เราได้เงินได้ทองนะครับนะหรือขยับหรือทำอะไรยังไงมีเกณฑ์ได้เงินได้ทองอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับก็อันนี้ก็ยินดีกับชาวราศีกันด้วยนะครับนะถ้าดาวพระพุธคุณไม่ได้เป็นกาลกินีก็สดใสร่าเริงได้เลยนะครับแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็จะตรงกันข้ามนะก็มีเหตุให้ต้องเสียเงินเสียทองนะครับในลักษณะต่างๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่จะเสริมยังไงให้ชาวราศีกันนะรวยๆเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเดี๋ยวเรามาดูซินะครับได้ไพ่นะครับนะชัยตัญญามหาปาผูนะครับไพ่นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นไพ่ ไม่แยแส นะต้องบอกว่างี้นะอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราเกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้โดยไม่ผิดกฎหมายนะโดยไม่ผิดกฎหมายโดยไม่ผิดศีลธรรมคุณทำไปได้เลยนะเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้นะมีความมุมานะเพียรพยายามนะให้เราทำตรงข้ามกับไพ่เพราะไพ่เนี่ยเราดูนะไม่แยแสกับอะไรเลยอะนะฉันไม่มีแรงบันดาลใจอะไรทั้งสิ้นฉันจะไม่เอาอะไรสักอย่างแต่ไม่ใช่นะครับเพราะไพ่ใบนี้นะครับมาเตือนในลักษณะว่าคุณจะต้องทำให้มันมีทำให้มันเป็นคุณจะต้องวิ่งเข้าหางานคุณจะต้องวิ่งเข้าหาเงินโดยไม่เกี่ยงนะครับว่ามันจะเป็นเงินมากหรือเงินน้อยอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเกิดรายได้คุณทำเลยนะครับนะอะไรประมาณนี้แล้วจะทำให้คุณรวยคุณเฮงคุณปังนะแค่อย่าไปยุ่งกับเรื่องที่มันผิดกฎหมายนะครับหรือเรื่องที่มันไม่ดีงามเท่านั้นเองนอกนั้นทำหมดเลยนะอะไรที่ได้เงินได้ทองคุณทำแล้วคุณก็จะรวยนะครับส่งผลให้วิถีชีวิตของคุณเองจะเจริญก้าวหน้านะครับนะก็ยินดีด้วยนะเอาละไพ่มาเสริมอย่างนี้นะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์นิดนึงนะครับคือดาวพระอาทิตย์เองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับว่าวินาศก็ไม่ค่อยจะโสภาอยู่แล้วนะวินาศแปลว่าจุดเสื่อมจุดวิบัตินะหรือการลงทุนก็มีการขาดทุนนะหรือดำเนินชีวิตผิดพลาด นะครับอันนี้ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะก็ต้องมาบอกว่าอย่างนี้นะครับว่าในช่วงของวันที่1นะจนถึงวันที่17เนี่ยดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยมาทับลัคน์มีหลายๆคนที่เป็นชาวราศีนะครับกันค่อนข้างจะงงกับตัวเองพอสมควรว่าเอ๊ะทำไมชีวิตของฉันเจอแต่เรื่องราวอะไรต่างๆนะ มันก็ทำให้บางครั้งเครียดนะครับบางครั้งก็เจอเรื่องไม่คาดคิดไม่คาดฝันแล้วมันหาทางออกไม่ได้นะมันเป็นเรื่องของข้อกรรมในบางสิ่งบางอย่างนะที่เขาเรียกว่าทำอะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างนะครับก็เป็นอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์เนี่ยแหละนะครับที่วิ่งเข้ามากุมลัคนานะครับมาทับลัคนานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความหนักเบาอยู่ที่พื้นดวงเดิมของเราว่าเรามีดาวตั้งรับให้คุณให้โทษยังไงถ้ามีดาวตั้งรับให้คุณก็ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรก็มีตัวช่วยนะแต่ถ้าเกิดว่าโอ้โห ในพื้นดวงเรามีแต่ดาวศัตรูแล้วมาจากภพร้ายๆอันนี้เขาเรียกว่าจมเขี้ยวเลยนะโดนอะไรยังไงมันมีเกณฑ์ที่จะหนักหนาสาหัส พอสมควรนะหลังจากนั้น นะครับในวันที่ 18 จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 10:32 น.ดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไม่ถึงตัวเราแล้วนะจะไปยุ่งกับการเงินเราแทนนั่นหมายถึงว่าเคราะห์กรรมที่เกี่ยวถึงตัวเรานะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความไม่คาดคิดไม่คาดฝันอะไรไม่ถึงตัวเราแล้วอันนี้จะไปในเรื่องของการเงินการทองอยู่แล้วก็จะไปแสดงผลเกี่ยวเรื่องของรายได้นะครับการเงินการทองหรือการเงินลงทุนอะไรไปยังไงมันมีเกณฑ์ที่จะนะครับเสียหายนะเพราะดาวเจ้าเรือนวินาศเนี่ยไปอยู่ในเรือนการเงินถ้าตัวเราเองไม่ประมาท นะหรืออะไรยังไงมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดประมาทอย่าลืมนะว่าดาวตนุรักเราก็วิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนการเงินเราก็เข้าไปหาเงินพอเราไปหาเงินแล้วไปเจอกับดาวเจ้าเรือนวินาศอย่างนี้เนี่ยก็ต้องไม่ประมาทนะครับในลักษณะต่างๆอะไรที่ทำให้เราได้เงินเราเอานะแต่อะไรที่ทำให้เราเสียเงินเนี่ยเราไม่เอานะเราก็อย่าใช้ความโลภนำทางนะแล้วเราก็จะรอดพ้นทุกซีซั่นดีทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าเราจะป้องกันทรัพย์สินของเราไม่ให้เสียหายการเงินการทองของเราเองเนี่ยไม่เกิดการสะดุดนะไพ่อยากจะเสริมยังไงให้เราเองเนี่ยนะครับรอดพ้นนะเดี๋ยวเรามาดูซินะครับโอเคนะครับเขาบอกว่าให้อดทนนะ อยากได้อะไรก็ไม่ต้องซื้อ อดทนอะไรที่มันไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปซื้อนะถ้ารถมันยังใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนนะถ้าบ้านยังอยู่ได้ไม่ถึงขั้นที่มันจะลำบากมากๆก็อยู่ไปก่อนนะอย่าเพิ่งเปลี่ยนแปลงนะครับนะเพราะว่าหนึ่งไพ่ใบนี้เป็นไพ่จำยอมจำยอมจำทนอยู่ในสถานการณ์เดิมเพื่อประคองบางสิ่งบางอย่างให้รอดพ้นนะครับไปตามช่วงการเวลาเท่านั้นเองนะมันเหมือนกับว่ายังไม่ถึงเวลาเราก็ต้องต่อสู้ต่อไปเพราะว่าตัวท่านเองเป็นผู้หญิงคนเดียวนะครับที่ปกครองบ้านเมืองหลังจากที่สามีถูกเนรเทศ นะครับพระอรชุนนะไปอยู่ในป่านะครับกลับบ้านเมืองไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นอามาตย์ไม่ว่าจะเป็นรอบข้างเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่ให้ผู้หญิงปกครองเมืองเนี่ยนะก็พยายามจะทำนู่นทำนี่นะแต่ด้วยความที่ท่านเก่ง นะครับท่านก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับนะในขณะที่ตัวเราเองได้ไพ่ใบนี้นะครับนะ มาชี้เฉพาะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวเรื่องของการเงินการทองเนี่ยนะอะไรที่มันทนได้มันทนไปก่อนอะไรที่มันปฏิเสธได้ปฏิเสธไปก่อนนะบางครั้งคนรอบข้างนะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกเต้าหรืออะไรยังไงนะปฏิเสธไปก่อนบอกว่าลูกช่วงนี้ยังติดยังขัดยังนู่นยังนี่เดี๋ยวรอให้มันขยับดีนี่นู่นอะไรเนี้ยนะเพราะว่าถ้าเรายังไม่พร้อมเราก็อย่าพึ่งนะรอพร้อมก่อนเราถึงจะนะครับบริหารจัดการอะไรเขาว่ากันไปนะคือไพ่นี้เป็นไพ่ต้องอดทนอดทนหลายอย่างอดทนต่อความตากต่ำอดทนต่อความเหนื่อยยากอดทนต่อคำดูถูกอดทนต่อคำหมางเมินโอ้โหมันคือคำว่าอดทนเนี่ยมันครอบงำนะและอะไรที่เกี่ยวการเงินมีคนมาขอเราเราก็ต้องอดทนที่จะไม่ให้เขานะเพราะแน่นอนการที่เราไม่ให้เขาเขาไม่ชอบเราอยู่แล้วมันจะทำให้เคืองบ้างอะไรบ้างแต่มันเป็นการช่วยเรา ให้เราอยู่รอดในสถานการณ์นี้ปัจจุบันนี้ก็คือปฏิเสธให้เป็นนะถ้าคุณมาเบียดเบียนเอาอย่างนี้ละกันนะครับนะแต่หลักๆขอให้อดทนนะครับการเงินการทองคุณถึงจะผ่านไปได้ นะครับนะไพ่มาเตือนประมาณนี้นะเอาละต่อไป นะเรามาดูกันต่อดาวพระอังคาร นะครับดาวพระอังคารเป็นดาว connection นะครับเขาเรียกว่าภพสหชะที่แปลว่าสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องท้องเดียวกันความสนิทชิดเชื้อนะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนมรณะที่แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจความผิดหวังความไม่ได้ดังใจนะเอาละเจ้าเรือนมรณะเนี่ยนะครับเวลาวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของการงานแปลว่าเหนื่อยงาน นะเหนื่อยงานแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าตนุรักของเราเองเนี่ยมาทั้งกุมรักทั้งมาอยู่ในเรือนของการเงินก็แสดงว่าไอ้เหนื่อยงานตรงนี้มันทำให้เราได้เงินนะครับก็แค่ดูแลตัวเองหน่อยดูแลสุขภาพหน่อยนะไม่ใช่ว่าทำงานจนหามรุ่งหามค่ำนะคือแบบประมาณว่าถ้าปรับได้ฉันไม่น็อกฉันไม่หยุดอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงนะเพราะว่ามรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของกรรมะเนี่ยนะครับก็พักผ่อนให้เพียงพอนะจะได้ไม่มีปัญหาเพราะโอเคแหละทำไปเถอะนะเพราะมันได้เงินทำไปแล้วได้เงินนะครับนะแต่สำหรับบางท่านที่มีดาวอังคารปีนี้ไม่ค่อยดีหรือมีดาวตั้งรับไม่ค่อยดีในราศีเมถุนมันก็จะออกคำพยากรณ์อีกหนึ่งอย่างนะว่าตัวคุณเองอาจจะเศร้าโศกเสียใจกับวิถีชีวิตตัวเองนะหรือโทษวาสนาโชคชะตาของเราว่าเรามาอยู่ในจุดอับจุดแย่จุดอะไรอย่างนี้ได้ยังไงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าปรับใดก็แล้วแต่ที่ดาวอังคารเองเนี่ยท่านอยู่ในภพของกรรมะก็แสดงว่าจะผ่านพ้นนะครับด้วยความขยันหมั่นเพียรเหงื่อออกได้ตังค์เหงื่อออกสำเร็จประมาณนี้เขาเรียกว่าลุยกับปัญหานะอีกภพเรือนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสหชะนะสหชะกรรมะเราเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะครับกับสังคมหรือเรามีความชำนาญการจนได้รับ การยอมรับนะครับจากคนมากมายเกี่ยวเรื่องของการงานทำให้เราได้เงินเพราะว่าดาวเจ้าเรือนมาอยู่ในเรือนการเงิน ก็อีกภพเรือนหนึ่งดีนะแปลว่าสังคมตอบรับนะครับในสิ่งที่เรามีในสิ่งที่เราเป็นนะครับก็ส่งผลให้เราเกิดเงินเกิดทองอันนี้ก็ถือว่าดีนะคือถ้าไม่เป็นกาลกินีก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไงนะให้ชาวราศีกันเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการงาน connection การติดต่อนะครับให้ทำให้มันได้เงินได้ทองเนี่ยเดี๋ยวไพ่จะเสริมยังไงให้ปังๆไปเลยนะครับได้ไพ่พระพรหมนะครับนะคือแน่นอนนะครับส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับไพ่พระพรหมคือไพ่แห่งความมั่นคงก่อน นะครับไพ่แห่งความมั่นคงเวลาคุณทำอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับคุณจะเกิดความมั่นคงก็ต่อเมื่อคุณมีความสามัคคีนะครับในลักษณะต่างๆในเรื่องขององค์กรในเรื่องของบริษัทในเรื่องของอะไรก็ว่ากันไปนะครับมีความร่วมมือร่วมใจกันนะครับจะทำให้ประสบสำเร็จเพราะว่าดาวอังคารส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสหชาติที่แปลว่าสังคมเพื่อนร่วมงานนะหรือมิตรภาพไปอยู่ในเรื่องของกรรมะก็แสดงว่าสังคมหรือมิตรภาพของเราเนี่ยนะครับช่วย กันร่วมมือกันนะครับทำให้งานเนี่ยผ่านพ้นนะครับไม่มีใครชิงดีชิงเด่นไม่มีใคร โชว์พาวอยู่คนเดียวให้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันนะเพื่อให้งานเสร็จสิ้นนะและเป็นผลประโยชน์ขององค์กรไม่ใช่เป็นผลประโยชน์ของใครคนหนึ่งนะก็ชี้แจงบอกกับ ลูกน้องหรือบอกกับคนเพื่อนร่วมงานว่าทุกคนเนี่ยมีผลงานเท่ากันนะรายได้ผลประโยชน์ก็แบ่งกันนะไม่มีใครได้มากไม่มีใครได้น้อยทำอย่างนี้มันจะไม่มีปัญหาเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความสามัคคีนะองค์พระพรหมนั่งพระศิวะพระนารายณ์นะครับซึ่งเป็นมหาเทพเหมือนกันก็ยอมรับฟังความคิดเห็นของเราการที่เราจะประสบผลสำเร็จเกี่ยวเรื่องของนะครับการติดต่อเกี่ยวสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานเพื่อให้มันได้เงินเรื่องอะไรต่างๆคุณต้องนะครับมีความสามัคคีนะอย่ามีลักษณะชิงดีชิงเด่นหรืออะไรยังไงเนี่ยมันไม่ให้ผลต่อองค์กรนะครับอะไรประมาณนี้ก็ให้นึกถึงองค์กรไว้นะครับคุณก็จะนะครับไม่มีปัญหาอะไรสำหรับท่านที่นะครับเป็นกาลกินีแล้วกันนะดาวอังคารเนี่ยที่เป็นดาวเจริญมรณะไปกัมมะนะครับนะก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่าพยายาม นะครับนะทำอะไรก็สุดแท้แต่อย่าให้ผิดกฎผิดระเบียบนะครับขององค์กรของบริษัทคุณก็จะไม่มีปัญหาอะไรเพราะการที่ดาวเจ้าเรือนมรณะไปกัมมะเนี่ยแล้วมาได้ไพ่พระพรหมที่แปลว่าความมั่นคงก็แสดงว่าตัวของเราเองจะมีปัญหาหรืออะไรเนี่ยเกิดจากความทำผิดวินัยนะครับหรือเกิดจากการที่ว่าบกพร่องในหน้าที่คุณถึงจะโดนนะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็ให้เรามาระวังไว้แค่นั้นเองนะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะที่เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ นะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครอง นะเอาละดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะได้คู่ข้ามภพข้ามชาตินะครับมีคู่ค้ามีคู่สัญญาที่มีคุณธรรมนะรักษาคำพูดนะครับหรือทำอะไรยังไงมันดำเนินการได้ง่ายนะครับถ้าไม่เป็นกาลกินีไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีมันจะตรงข้ามนะถ้าดาวพฤหัสปีนี้คุณเป็นกาลกินีคุณก็จะเจอแต่คนที่นะครับหน้าไหวหลังหลอกนะครับนะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะไว้ใจไม่ได้เลยนะครับหรือมักที่จะมีปัญหานะครับกับคนที่รู้จักกันมานานๆนะหรือมีอะไรที่มัน เคืองจิตเคืองใจกันขุดกันเข้ามาทำให้แบบมีปัญหาหรือ ทำอะไรก็แล้วแต่มันไปชี้จุดอ่อนของเขานะไปเพ่งจุดอ่อนของเขาเลยทำให้เขาฟิลขาดเนี่ยมันจะเป็นปัญหาเรื่องประมาณนี้อะไรที่มันซ้ำๆซากๆถ้าเป็นกาลกินีนะแต่ถ้าไม่เป็นกาลกินีนี่บอกได้เลยว่านะครับมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ครองที่ดีนะครับและสามารถที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของชีวิตคู่อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะเพราะว่า ชาวราศีกันเนี่ยเป็นช่วงที่ ดาวความรักหรือดาวคู่ครองเดินดีนะเพราะว่าพันธุเองไปอยู่ในเรือนปัตตานีเนี่ยนะครับชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นชาวราศีที่ประสบผลสำเร็จในเรื่องของ ชีวิตคู่นะครับมากที่สุดนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยส่งกระแสถึงนะครับคนไม่มีคู่ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่ขออย่างเดียวอย่าเป็นกาลกินีถ้าไม่เป็นกาลกินีไม่เป็นไรนะแล้วจะเป็นจุดที่เราเริ่มต้นวิถีชีวิตกับครอบครัวนะครับกับญาติพี่น้องนะครับกับกงสีกับอะไรเนี่ยได้หมดเลยเพราะว่าพันธุไปปัตตานีด้วยไงนะก็ถือว่าดีงามไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวเรามาดูซิว่านะครับดาวพฤหัสบดีที่เด่นขนาดนี้เนี่ยจะส่งผลให้ชาวราศีนะครับกันเนี่ยนะครับปังปุริเยหรือร่ำรวยมากมายมหาศาลเนี่ยนะครับไพ่จะเสริมยังไงดีกว่านะครับนะแน่นอนเลยนะครับโอ้ไพ่นี้ผมชอบนะอัตนาลีสวนเสมอภาคการที่คุณจะประสบผลสำเร็จไม่ว่า จะอะไรก็แล้วแต่คนในครอบครัวต้องฟังความคิดเห็นของทุกคนไม่ว่าจะเราจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกหรือเป็นอะไรเนี่ยฟังความคิดเห็นนะเพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เสมอภาคเหตุผลเพราะศิวะครึ่งหนึ่งพระแม่อุมาเทวีครึ่งหนึ่งนะครับต่างคนต่างใหญ่ในมุมมองของตัวเองแต่มาประสานกันไม่ขัดแย้งกันนะถึงรวมตัวกันได้2คนในร่างเดียวนั่นก็หมายความว่าตัวของคุณเองจะประสบผลสำเร็จนะครับในชีวิตนะครับทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักนะครับหรือความอบอุ่นในบ้านอบอุ่นในครอบครัวนะครับคุณเองก็จะต้องนะครับมีลักษณะอารมณ์อร่วยนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่มีการล้ำเส้นนะครับทุกคนมีสิทธิมีเสรีภาพเท่ากันถ้าทำได้อย่างนี้นะครับคุณจะมีความสุขมากๆในเรื่องความรักหรือครอบครัวเราอย่าคิดว่าเราเป็นคนที่เรียนรู้เยอะผ่านประสบการณ์มามากนะเราต้องลองฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะไม่ว่าจะเป็นภรรยาลูกคุณพ่อคุณแม่หรืออะไรประมาณนี้เราฟังความคิดเห็นเขาก่อนนะแล้วมาตกผนึกกันนะเอาทุกๆคนมารวมกันมาคุยกันแล้วมาโหวตกันว่าไอ้ความคิดของคุณเนี่ยนะครับอาจจะถูกต้องเฉพาะแค่คุณคนเดียวสากลมันไม่ถูกต้องคุณก็ต้องยอมรับนะหรือความคิดความอ่านของคุณเองเนี่ยนะถูกต้องดีงามนะครับแต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มันบกพร่องนิดหน่อยคนอื่นพูดอะไรคุณก็ต้องฟังนิดอะไรประมาณนี้มันจะทำให้ชีวิตนะครับคู่หรือชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความสุขอย่างหาที่สุดไม่ได้เลยนะครับไพ่เนี้ยไพ่เสมอภาคนะเขาเรียกไพ่อัตนารีสวนนะครับเอาละต่อไปนะเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนความสำเร็จนะในราศีพฤษภเราจะเรียกว่าภพสุภะที่แปลว่าความเจริญก้าวหน้าคนอุปถัมภ์ค้ำจุนการศึกษาความชำนาญการพิเศษหรือสิ่งดีงามทั้งปวงนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินอันนี้ก็ต้องบอกว่าสุดยอดแล้วสำหรับชาวราศีกันนะครับแต่จะสุดยอดหลังจากที่ท่านย้ายนะครับเอาละขั้นแรกเลย นะครับดาวเนี่ยเจ้าเรือนสุภะนะครับมาทับลัคนานะในราศีกัน เขาเรียกเป็นคนที่มีโอกาสมากมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนคอยช่วยเหลือสิ่งดีงามต่างๆถึงตัวนะครับเพราะว่าจะอยู่ตรงเนี้ย1 ถึง 20อันนี้ดีแล้วอีกภพเรือนนึงยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะครับนะเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะรายได้กระแสเงินสดมาทับลักนะเงินถึงตัวก็แสดงว่าเราเองจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างนะครับที่มันพิเศษคนอื่นถึงเอาเงินเอาทองมาให้นะอาจจะซื้ออาจจะขายหรืออาจจะทำอะไรก็ได้นะมันแปลเป็นเงินเป็นทองนะครับและดาวพระศุกร์เองที่ได้ตำแหน่งนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าตำแหน่งนรอุดมเกณฑ์อุดมเกณฑ์นะในเรื่องของการเงินอุดมเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จอันนี้ก็โอ้สาธุด้วยเลยนะยินดีกับชาวราศีกันนะครับอย่างมากมายมหาศาลนะครับหลังจากนั้นนะครับย้ายเข้าไปในราศีตุลในวันที่21จนถึงสิ้นเดือนนะก็ดีครับอีกนะในวันที่21ถึง31เวลา 6:29 น.ดาวเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดีเกษตรแปลว่าความมั่นคงก็แสดงว่าชาวราศีกันนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เงินที่มั่นคงขึ้นหรือเงินที่มันเพิ่มขึ้นในลักษณะต่างๆนะหรือไปจับธุรกิจธุรกรรมการค้าอะไรยังไงก็แล้วแต่นะทำงานน้อยได้กำไรมากนะ ทำให้เราเองเนี่ยนะครับนะมีเงินที่มั่นคงในลักษณะต่างๆนะก็แสดงว่าไม่ว่าคุณจะใช้จ่ายอะไรยังไงไปนะครับเดี๋ยวมันก็จะมีเหตุให้เรามีเงินมีทองเข้ามานะเป็นช่วงที่โชคดีสำหรับชาวราศีกันนะครับอีกภพเรือนหนึ่งดาวเจ้าเรือนสุภะนะสุภะไปอยู่ในเรือนการเงินก็แสดงว่าไม่ว่าเราจะทำอะไรยังไงนะครับนะก็มีคนที่จะช่วยเหลือเรื่องของการเงินการทองนะถ้าเราจำเป็นต้องช่วยขอความช่วยเหลือคนอื่นเขาก็จะช่วยเราแต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัวเราเองเป็นคนเก่งมีความสามารถก็แสดงว่าความรู้ความสามารถศักยภาพพิเศษของเราเองเนี่ยทำให้ก่อเกิดเงินก่อเกิดทองก่อเกิดรายได้ <laughs> ดีมากๆนะครับนะเขาเรียกว่าหมดคำจะว่าวนะมันดีจริงๆนะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าจะให้ดียิ่งยิ่งเข้าไปเนี่ยนะให้เป็น อภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยเนี่ยนะครับนะเดี๋ยวมาดูซิว่าไพ่จะเสริมยังไง นะครับโอเคการเข้าหาคนนะครับนะการเข้าหาคนนะไพ่นี้เราจะสังเกตได้ว่านะครับยกมือไหว้ทั้ง3คนเลย นะแต่ว่าวรุณเนี่ยคือเป็นไพ่น้ำ คลื่นใต้น้ำเราอาจจะอยู่ในจุดที่เราเองเนี่ยอาจจะไม่พอใจบางสิ่งบางอย่างแต่เราต้องปั้นหน้าให้เป็น นะครับเราต้องมองผลประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะครับเราต้องอ่านให้ขาดนะครับว่ามนุษย์เราเองเนี่ยนะครับมันมี สิ่งผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างก็คือในเรื่องของอารมณ์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโทสะนะครับความโกรธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความหลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็สุดแท้แต่นะครับแต่อันเนี้ยนะเป็นเรื่องของความอึดอัดใจที่ไม่สบายใจที่อยู่ในภายในให้คุณแปลสภาพสิ่งที่ไม่ดีกลายเป็นแรงผลักดันนะคุณพยายามมองในข้อดีนะครับของคนอื่นนะครับนะเอาแค่ข้อดีนะไอ้ข้อเสียเราเอาไว้ระวังตัวแต่ข้อดีเนี่ยนะครับเราดูซิว่าเขาจะส่งเสริมประโยชน์อะไรให้เราเพราะไพ่ใบนี้ไปเข้าต้องเข้าหา นะครับไม่พอใจยังไงก็ต้องเข้าหาเหตุผลก็เพราะว่าเนี่ยไพ่ นะครับยกมือไหว้ทั้ง3คนเลย นะครับแต่ว่าอยู่ใต้น้ำ นะครับก็คือมันอาจจะมีเรื่องที่มันอาจจะไม่โอเคอาจจะไม่ลงตัวนู่นนี่นั่นแต่คุณก็ต้องนะครับทนนะครับฝืนให้มองในเรื่องของภาพรวม มากกว่านะและอะไรต่างๆมันก็จะผ่านพ้นมันก็จะทำให้เงินคุณเนี่ยมากมายมหาศาลเนี่ยยกตัวอย่างแล้วกันว่า สมมติว่าตัวคุณเองเนี่ยนะทำธุรกิจค้าขายเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบกับ คนที่มาค้าขายกับคุณนะเพราะเขาอาจจะมีนิสัยบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่ามันไม่ได้มีผลกระทบนะครับต่อการงานของคุณนะครับคุณก็ดีลงานกับเขาได้บางทีคุณอาจจะไม่ชอบนิสัยส่วนตัวเขาเขาอาจจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือเป็นคนนู่นนี่นั่นก็เรื่องของเขานะครับเอาเป็นว่าดูในลักษณะงานของเราสายงานของเราถ้ามันยังได้เงินได้ทองยังได้อะไรเรา ก็สามารถที่จะปั้นหน้าหรือใส่หัวโขนเข้าหากันได้นะมันถึงจะทำให้เราได้เงินได้ทองมากมายมหาศาลไม่ใช่ว่าเราตัดโชะไม่ได้ตัดโชะตัดโชะนะครับบางทีโอกาสที่เราจะได้เนี่ยนะสิ่งดีๆจากเขามันก็ไม่ได้ นะเพราะเราไปมองจุดบางสิ่งบางอย่างของเขามากกว่านะครับผลประโยชน์ที่เราจะได้นะอะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปนะครับนะเรามาดูกันต่อนะครับเรามาดูดาวพระเสาร์นะ ดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรนะครับเนี่ยดาวองค์นี้แหละที่ทำให้ชาวราศีกันมีไอเดียมีจินตนาการมีการริเริ่มคิดจะทำนู่นคิดจะทำนี่นะถ้าเป็นทักษะที่ดีก็ทำไปก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จร่ำรวยแต่เป็นทักษะไม่ดีเป็นกาลกินีหรือไปสัมพันธ์ดาวร้ายหรือไปเจอดาวอริมรณะวินาศก็คือการคิดครั้งนั้นก็ต้องล่มนะเอาละนะครับดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตรก็ถือว่านะครับเราเองเนี่ยมีไอเดียจินตนาการที่ทำให้เราเองเนี่ยนะสามารถประสบผลสำเร็จในเรื่องของรายได้การเงินการทองเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะทำยังไงนะครับนะแนะนำอย่างไรให้ชาวราศีกันนะครับนะมีไอเดียจินตนาการที่ทำให้เกิดเงินเกิดทองเกิดรายได้อย่างมากมายมหาศาลเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับจากานาตนะครับเป็นไพ่ที่ดีมากนะครับเขาเรียกไพ่ตามๆกันไปเป็นไพ่อยู่เป็นนะครับนะการที่ตัวคุณเองจะประสบผลสำเร็จนะครับนะถ้ามองไปในเรื่องของช่องทางในการหาเงินหาทองคุณก็ต้องดูซิว่าช่องทางของคุณเนี่ยนะแล้วก็ช่องทางของสังคมหรือคนหมู่มากเนี่ยเขามีเส้นทางยังไงเขาถึงประสบผลสำเร็จเราก็ดูเขาเป็นตัวอย่างแล้วก็เอามาพัฒนานะครับนะถ้าเป็นในเรื่องของบุตรหลานบริวารลูกน้องเราก็ฟังความคิดเห็นของบุตรหลานบริวารลูกน้องว่าเขามีไอเดียยังไงเกี่ยวเรื่องของการพัฒนานะครับบริษัทให้เจริญก้าวหน้านะเราจะไม่มีการยึดมั่นถือมั่นว่าตัวเราเก่งหรืออะไรยังไงเนี่ยท่านเป็นมหาเทพ นะเป็นพระนารายณ์ถูกสาปลงมาเป็นหินดำก็จะมีพวกฤาษีมหาฤาษีอะไรต่างๆรู้ว่าเป็นมหาเทพก็นะครับมาการตกแต่งท่านกลายเป็นหินดำที่สวยที่สุดเห็นไหมถ้าเกิดท่านตวาดทีเดียวนะท่านก็จะไม่สวยท่านก็จะเป็นหินดำที่แห้งแล้งนะแต่เงี้ยกลายเป็นหินดำที่สวยงามมีคนประดับตกแต่งนะให้ดีงามก็เปรียบเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับนะถ้าเราจะประสบผลสำเร็จเราก็ต้องฟังความคิดเห็นนะครับของคนรอบข้างนะแล้วก็มีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะครับพัฒนาช่องทางในการหาเงินหาทองของเรานะว่าทำยังไงให้มันเจริญรุ่งเรืองกว่าเดิมเป็นแบบขั้นกระไดนะไม่ใช่ว่าก้าวกระโดดเลยอยู่เลเวล1จะไปเลเวล100เลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะค่อยๆไป1ไป5ไป10ไป15อย่างเงี้ยแล้วคุณก็จะประสบสำเร็จแบบยั่งยืนนะครับนะเอาละต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อพระราหูนะพระราหูเองนะท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีกุม นะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนอลิไปมรณะเอาละอลิไปมรณะก็แสดงว่าศัตรูไม่มีนะครับศัตรูไม่มีแล้วก็เขาเรียกว่าหรือเคลียร์ได้หรือปรับความเข้าใจได้นะหรือเรื่องที่มันทุกข์หรือเรื่องที่มันไม่สบายใจมันสามารถผ่อนคลายได้มันสามารถจบได้ในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีแต่ถ้าเป็นกาลกินีหรือมีดาวที่เป็นอริมรณะวินาศตั้งรับมันคนละเรื่องเลยนะแปลว่าเราทุกข์นะครับไปเจอดาวไหนก็ทุกข์ด้านนั้นดาวนั้นนะ อะไรประมาณนี้ก็อยู่ว่าหนักเบาอะไรประมาณนี้แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยถือว่านะครับเป็นช่วงที่ดวงแคล้วคลาดไม่มีศัตรูหรือศัตรูทำอะไรเราไม่ได้อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาดูซิว่าไพ่จะเสริมนะครับเรื่องนี้ยังไงนะครับให้ชาวราศีกันนะครับปลอดภัยหายห่วงนะ ได้ไพ่นะครับพระแม่ลักษมีเอาละสิ่งหนึ่งเลยนะที่จะทำให้คุณปลอดภัยหายห่วงนะครับก็คือพยายามจะไปขัดแย้งนะครับเกี่ยวเรื่องของรายได้การเงินการทอง นะครับ ของคนอื่นนะครับปัญหามันก็จะไม่มีนะครับหรืออีกในหนึ่งถ้าเรามองไปนะ ไม่เกี่ยวกับเงินไม่เกี่ยวกับทองครับถ้าเป็นในเรื่องของความรู้สึกเขาหรือว่าตอบโจทย์ความต้องการนะเพราะพระแม่ลักษมีเป็นเทพเจ้าการเงินการทองใช่ไหมนะถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องเงินการทองก็แสดงว่าตอบโจทย์ความต้องการก็คือเจรจากันเนี่ยมีปัญหาอะไรยังไงก็มาคุยกันดีลกันหาข้อสรุปให้มันได้นะอะไรประมาณนี้นะพอจะรุ่มอร่วยนู่นนี่นั่นอะไรกันว่าก็ว่ากันไปอันนี้คือเชิงนะครับปฏิบัติการนะโอเคไอเชิงความคิดความอ่านแล้วก็ว่ากันไปแต่นี่คือเชิงปฏิบัติการการที่เราเองเนี่ยจะทำให้ปัญหาต่างๆหมดไปไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนี้สินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะเอาคิดแค่ว่าทำยังไงให้ตอบโจทย์ความต้องการซึ่งกันและกันและให้มันลงตัวนะถ้ามันไม่ลงตัวนู่นนี่นั่นนะก็คงจะต้องจบกันที่ศาลหรือยังไงก็ว่ากันไปนะอะไรประมาณนี้นะครับนะแต่หลักๆแล้วเนี่ยนะให้ตอบโจทย์นะครับความต้องการนะจะดีฮะแล้วท่านใดเองที่มีหนี้มีสินเยอะและมีสายยานองค์พระแม่ลักษมีก็ลองขอท่านดูนะครับทำให้หนักกลายเป็นเบานะท่านก็จะช่วยได้ในช่วงของเดือนนี้นะเอาละนะครับยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกนะครับนะก็ขอให้ทุกท่านนะครับรวยๆเฮงๆปังๆผมเกตุแก้วฮินดูทารอตสวัสดีครับ
ครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่า ดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ